เปิดชีวิต บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ ไม่หวั่นถูกช่อง 7 ปลด สืบเนื่องจากดราม่ารางวัลที่ 1 ทิป ทำให้พระเอกชื่อดัง บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ โดนช่อง 7 ต้นสังกัดลงดาบออกประกาศยุติสัญญาทันที โดยระบุว่า วันที่ 6 มกราคม 2566 การยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD ของคุณกฤตฤทธิ์ บุตรพรหม สถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณกฤตฤทธิ์ บุตรพรหม โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เกี่ยวกับเรื่องนี้ ล่าสุด บิ๊กเอ็มกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง โพสต์ IG Story เป็นคำคม โดยระบุว่า การจมอยู่ในกองความผิดพลาดของตัวเองในอดีต จะยิ่งถ่วงชีวิตให้หนัก และก้าวต่อไปลำบาก คุณจึงต้องให้อภัยตัวเอง และเริ่มเก็บสะสมความทรงจำกันใหม่ และล่าสุด บิ๊กเอ็มก็ได้เปิดใจ ผู้ใหญ่ของช่องโทรศัพท์มาคุย ก่อนหน้าโดนปลด และมีการรับทราบกันเรียบร้อยแล้ว ตนรู้สึกเสียใจแต่ต้องยอมรับกฎที่ตั้งเอาไว้ สำหรับผลงานกับช่อง 7 ตอนนี้ก็ไม่มีที่ถ่ายทำค้างไว้ ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันมีดราม่ากับทางเจ้าของร้านเพชร บิ๊กเอ็มยอมรับว่ามันได้รับผลกระทบกันทุกคน ก็โกรธกับเรื่องนี้ เพราะไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่พอเกิดขึ้นแล้วมันมีแรงกระแทกที่เกิดขึ้นหนักมาก รวมทั้งมีการเอาชื่อตนไปเกี่ยวข้องกับการโปรโมท ตรงนี้อาจต้องปรึกษาฝ่ายกฎหมาย ส่วนเรื่องงานเจ้าตัวเผยว่า ตอนนี้มีผู้ใหญ่หลายๆช่องติดต่อเข้ามาว่าอยากร่วมงานกัน